สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow with Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาทำนี่เลย ข้าวอบไก่สไตล์อินเดีย จะง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มจากไก่นะคะ วันนี้เราใช้ปีกไก่ 500 กรัมนะคะ แล้วเราก็จะบั้งเขาอะค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำหมักซึมเข้าไปในไก่นะคะ
ใส่ขมิ้นค่ะ ใส่ขมิ้นลงไป1ช้อนชา หมักไก่ก่อนนะคะ พริกปาปริก้า1ช้อนชานะคะ นี่ค่ะพริกป่นแบบนี้เลยนะคะ1ช้อนชาค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ ลูกผักชีนะคะครึ่งช้อนชาค่ะผงเครื่องเทศมาซาล่านะคะใส่1/4ช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ผงอบเชยเศษ1/4ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ ขิงกับกระเทียมตำละเอียดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ โยเกิร์ต2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวค่ะ1ซีกบีบลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะผสมเขาให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ หมักไว้1ชั่วโมงนะคะ
พอครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ที่เราหมักไว้ลงไปนะคะ น้ำหมักไก่เราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตอนที่เราผัดเครื่องอะค่ะ ปิดฝาแล้วทิ้งไว้5นาทีนะคะ พอครบ5นาทีแล้วเราก็จะมากลับด้านไก่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกทั้งสองด้านนะคะ พอเรากลับไก่เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้อีก5นาทีนะคะ พอครบ5นาทีแล้วตักไก่ขึ้นเลยค่ะ เอาเขาขึ้นเสร็จแล้วเราจะเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เม็ดยี่หร่าลงไปนะคะ1ช้อนชาค่ะ ใส่เนยลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อช่วยให้ข้าวอบของเราหอมยิ่งขึ้นนะคะ ใส่หอมใหญ่ที่ซอยไว้ตามลงไปนะคะ วันนี้เราใช้หอมใหญ่ครึ่งหัว นะคะใครจะใช้หอมแดงก็ได้นะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วจะตามด้วยพริกแดงจินดาที่หั่นไว้นะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้1ช้อนชา พริกขี้หนูสีเขียว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน ตามลงไป1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่ผงขมิ้น 1 ช้อนชาตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป หั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้มะเขือเทศ 1 ลูกใหญ่นะคะ ผัดให้เข้ากันดีอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะตามด้วยน้ำหมักไก่ที่เราเหลือไว้อะค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป นะคะ เราจะใช้น้ำเนี่ยค่ะในถ้วยที่เราหมักไก่ได้เลยค่ะ เสียดายเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเพื่อช่วยให้มะเขือเทศเขานิ่มไวขึ้น ใส่แล้วก็ตามด้วยนี่พริกหยวกสีเขียวนะคะ ตามชอบเลยนะคะ หั่นเป็นเต๋าแบบนี้เลยค่ะ ใบสะระแหน่ 1 หยิบมือ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ข้าวเย็น 1 ถ้วยนะคะ อันนี้เราแช่เย็นไว้นะ ค่ะ ที่เราต้องใช้ข้าวเย็นที่แช่เย็นไว้เพราะว่าเวลาเราเอามาผัดอะค่ะ เขาจะไม่แฉะ แล้วพอเราผัดเสร็จอะค่ะ เม็ดเขาจะสวยและอร่อยด้วยค่ะ ผัดข้าวให้เข้ากับเครื่องเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมเนยลงไปนิดหน่อยเพื่อช่วยให้กลิ่นหอมขึ้นนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยไก่ที่เราทอดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาอบเขาไว้แบบนี้ 5 นาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ พอครบ 5 นาทีนะคะ เราก็จะปิดไฟ ไปจัดจานกันเลยค่ะ เป็นไงคะ นี่ ข้าวอบไก่สไตล์อินเดียของเรา น่ากินไหมคะ หอมเครื่องเทศไก่ก็จะนุ่มนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากช่อง Grow with Hope ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บาย